AEMSAROUND นะคะ ก็จะมา unbox นะคะ เป็นของขวัญ เนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าด้านในนี้นะคะเป็นอะไรบ้างนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเราก็ขอมาเริ่มที่กล่องเป็นกล่องใหญ่ไปก่อนนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ ก็คือ lv กล่องนี้นะคะ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าจริงๆอ่ะ ดาก็ไม่เคยซื้อ ของแบรนด์เนมในช็อปเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ด้าได้เข้าช็อปนะคะ ก็ได้ไปที่ช็อปหลุยส์วิตตองที่สยามพารากอนนะคะ ซึ่ง จริงๆก็ ด้วยความที่มีเพื่อนเขามี contact ที่นั่นกับ SA นะคะ ก็เลยทำให้การซื้อครั้งนี้ เราไม่ต้องแบบว่ารอคิวอะคือจริงๆอะถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือคุณต้องแบบไปต่อแถวด้านหน้าเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกล่องแรกนะคะก็คือกล่องนี้นะคะ ซึ่ง นี่นะคะจำไม่ได้ว่าข้างในคืออะไรแล้วมันมี 2 ชิ้นที่แบบกล่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนที่ด้าซื้อคือมันเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ที่มันพ่วงกับตรุษจีนเนาะก็จะได้เป็นโบแดงอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วจะเป็นโบสีน้ำเงินใช่ไหมคะรอบนี้ก็ได้เป็นโบแดงนะคะ ก็วาเลนไทน์พอดีเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะว่า ด้านในนี้คืออะไรนะคะ คิดว่ามันน่าจะเป็นกระเป๋าป่ะตัวนี้แทนแทนแทน นี่นะคะ อ๋อใช่แล้วนะคะ มาแล้ว นี่ค่ะ มาในถุงผ้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็น รูปกันแล้วนะคะ เพราะว่าลง story ทีมาก คือเข้าใจไหมว่าเป็นการช้อปปิ้งในช็อปครั้งแรกก็แบบก็ตื่นเต้นอะไรบ้าง ก็แบบก็จะมีการแบบอัดคลิป story
นิดหน่อยนะคะ ก็เยอะอยู่ทีเดียวนะคะ ก็ด้านในนะคะนี่ค่ะ กลิ่นคือยังหอมอยู่เลยนะคะ ก็คือถือแค่ตอนซื้อ เพราะว่าเราต้องขึ้นเครื่องไง คือจะมาใส่ในกล่องแล้วแบบไปวางไว้อยู่บนด้านบน carry-on ก็ไม่ได้ ของเครื่องบินก็ไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดออกมานะคะ ตัวนี้คือรุ่น LV Dauphine นะคะ ไซส์ MM นะคะ ก็คือไซส์ที่น้องยาย่ามีเนาะ ก็ถ้าเกิดจะบอกว่าซื้อตามยาย่าก็ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าซื้อตามยาย่าทุกใบ คืองบประมาณก็ไม่ถึงด้วย ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะมีถุงผ้า นะคะ น้องก็จะมากับถุงผ้าอย่างนี้นะคะ
นี่ตึ้ง อ่ะ ถุงผ้าปุ๊บแล้วก็จะมี ตัวใบเสร็จเนาะนี่ ใบเสร็จถ้านี่นะคะหลุยส์วิตตองนะคะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ โอเค ก็จะเป็นใบเสร็จแบบนี้นะคะ มีซื้อที่ช็อปพารากอนนะคะนี่ก็จะเขียนไว้ว่าอยู่บนช็อปพารากอนติ้งติ้งอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงกระเป๋าดีกว่า ก็อันนี้เป็นการ unbox แบบที่แบบอย่าพูดถึงความรู้นะคะ เรื่องหนังเรื่องอะไรเงี้ย คือขอเป็นแบบเป็นแค่ผู้ใช้ที่แบบแค่ใช้งานทั่วไป
นะคะ ขอเป็นแค่ผู้ใช้แบบ ไม่กี่ใบก็พอนะคะ ก็นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือใบแรกที่ซื้อในช็อปเนาะ ก็เปิดเข้ามานะคะ ตรงนี้ได้ยังไม่ได้แกะพลาสติกซีลออกนะคะ นี่นะคะ ซึ่งด้านในก็จะเป็นแบบนี้เราก็เปิดตรงนี้ขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยแบบแปะแกะแบบนี้นิดนึงเปิดเข้ามาปึ้ง ด้านในอ๋อ น้องอย่าเพิ่งสิ คือด้านในก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ใส่ของได้ ก็จุของได้พอประมาณนะคะ แต่ก็เยอะอยู่ ก็คือถือว่าน้องเขาแบบจุของได้เยอะอยู่นะคะทุกคน ด้านในก็จะมีเป็นตัวนี้อย่างนี้นะคะ การ์ด ก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะตรงนี้เราก็ใส่โทรศัพท์ก็ได้ แต่คือเราไม่มีอะไรเป็นแบบอ่ะขอใส่เป็นเคสโทรศัพท์ ก็ใส่ช่องนี้ก็ได้นะคะ ตึ้งหนึ่งนี้นะคะ ตรงนี้สามารถใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะ ใส่ช่องนี้ก็ได้นะคะนี่ ก็ถือยังได้อยู่นะคะ ความพิเศษก็คือตัวนี้รุ่น MM เนาะเขาจะมีสาย มาให้ทั้งหมด2สายนะคะ ก็คือสาย เป็นสายหนังอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เป็นสายอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเวลาเราอยากถือออกงานเนาะ เดี๋ยวเราจะลองพายให้ดูเนาะ ออกงานเก๋ๆเนาะ ก็ เราก็ซ่อนตรงนี้ไว้ก็ได้ หรือถอดออกก็ได้นะคะ ก็อย่างเงี้ย ก็คือออกงาน นะคะอย่างเงี้ยถืออย่างงี้ก็ได้ ถือแบบนี้ออกงาน ก็ได้นะคะ นี่นะคะ พอดีเลย แล้วเราก็เนี่ยเปิดปุ๊บใส่ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึง ใบนี้นะคะว่า นึกยังไงถึงอยากจะได้ใบนี้ เพราะว่าเราไปลองใบหนึ่งนะคะ ที่เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับกล้องหน่อย เพราะว่าเราได้ไปลองรุ่นหนึ่งที่เราดูในเว็บมา ก็คือทุกคนสามารถ ดูในเว็บได้เลยนะคะ
ว่าเราชอบแบบใบไหนยังไงนะคะเพราะว่าราคาในเว็บ กับราคาที่ช็อปก็คือราคาเดียวกันนะคะก็เป็นราคาสุทธิมาแล้วนะคะแล้วก็ จริงๆเราดูใบหนึ่งไว้แต่ทีนี้รู้สึกว่าแบบมันเล็กเกินไปไม่เหมาะกับหุ่นเรานะคะก็เลยแบบลองเล็งขึ้นมาเป็นใบนี้ที่โอเคราคาอาจจะดีดหน่อยนะคะแต่ก็ไหนๆก็จะซื้อแล้วก็เลยแบบ ก็แบบขอให้มีของคือต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะของ Louis Vuitton นะคะเพราะว่า ด้วยความที่เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าจะพูดถึงเนาะก็อย่างที่เห็นว่า ลาย monogram เขาจะเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> คือเราก็เรียกไม่ถูกเนาะซื้อขายที่เขาบริการเราเนาะเราก็จะมี contact SA แต่ SA ก็คือไม่สามารถที่จะมาจองของให้เราได้นะคะก็คือ ของแต่ละชิ้นเนี่ยคือเขาต้องเช็ควันต่อวันอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดเราทักไปว่า วันศุกร์นี้จะเข้าไปรับของนะคะก็คือ SA ไม่สามารถจองของให้เราได้นะคะดังนั้น วิธีเดียวก็คือเมื่อถึงวันที่เราเดินทางหรือจะไปรับของอย่างไรได้อยู่ต่างจังหวัดก็คือจะต้องบอก SA ว่าจะไปวันนี้นะคะช่วยเช็คของให้หน่อยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดวันนั้น
เหมือนที่ดาด้าไปคือวันนั้นคือชิ้นนี้ที่พารากอนไม่มีของ แต่มันมีของอีกที่สาขาหนึ่งก็คือเขาก็จะทำการดิว เอาของมาให้ แต่ถ้าเกิดมีลูกค้าอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่เข้าไปก่อนเรา แล้วเขาก็สนใจเป็นกระเป๋าใบนี้เหมือนกันรุ่นเดียวกันสี ไซส์เดียวกัน เราก็จะนกในวันนั้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่กระเป๋าเขาไม่ได้มาทีละ10ใบ20ใบเข้าใจปะคือแบบมันมาอาจจะวันละใบ2ใบอย่างเงี้ยอาจจะณวันนั้นนะคะ ก็อาจจะแบบมีอยู่แค่ 2-3 ใบที่กรุงเทพก็ใบนี้ได้มาเพราะว่าน้อง SA ที่ดูแลเขา ไปเอามาให้นะคะ ก็ถือว่าแบบโชคดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นคือถ้าเกิดไม่ได้ซื้อก็คือมันก็จะแบบไม่ได้เดินทางแล้วไง
จริงๆดาด้าเนี่ยจะเป็นคนที่ตามกระแส ก็คือชอบซื้อของที่มันอยู่ในเทรนด์อ่ะก็อย่างสปีดี้อย่างเงี้ยก็คือไม่อยากไม่ชอบซื้ออะไรที่มันไม่อยู่ในกระแสต้องเข้าใจอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงราคาเนี่ยบางทีถ้าเกิดตัวไหนมันสูงไป มันจะมีแบบราคาอาจจะแบบราคาปกติราคากลางหรือราคาที่แบบสูงมากเกินไป คือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันก็ต้องคัดก่อนว่าอย่างเราก็คือแบบเราไม่ได้มีตังค์เยอะเนาะเราก็ต้องคัดว่าเราชอบไปไหน
ราคานี่โอเคไหมนะคะเราซื้อใบนี้เสร็จปุ๊บก็เลยได้เป็นน้ำหอมนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นขวดแบบนี้โอ้ย ได้มาทั้งหมด6ชิ้นนะ เพราะว่า เราซื้อของไปทั้งหมด3ชิ้นเนาะ นี่เป็นขวดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หอมค่ะทุกคน โอเค จบไปแล้วสำหรับกระเป๋านะคะ LV Dauphine MM นะคะ เลิฟมากเลย มาถึงชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่2ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ตัวนี้นะคะ ด้านในก็คือแทนแทนเป็นน้อง อ้าว ผิดด้าน เป็นน้องกล่องเล็กอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ก็เหมือนเดิมเราซื้อใน ช่วงวันถ่ายนะคะ ก็จะมีเป็นโบแดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการ์ดด้วย
เดี๋ยวขอการให้ดูนิดนึง นี่แชป นะคะ ถ้าเป็นการ์ดสีแดงเฉยๆเปล่าๆอาจจะเวลาเขียนแบบอ๋อเวลาเรานี่ไงซื้อให้ใคร แต่นี่คือไม่มีใคร
เราก็ซื้อเองนะคะ ง่ายๆเลย ตัวนี้ก็ ตอนแรกคือแบบ ถอดใจแล้ว ถอดใจกับใบเมื่อกี้ ดอลฟินก็เลยแบบ อยากได้สักเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่ง เพราะว่าปกติไม่ใส่เครื่องประดับเลยนะคะ ก็อยากจะมีของที่แบบ เป็นผู้หญิงอะเนาะ ก็ต้องมีสักชิ้นหนึ่งที่แบบเวลาเราไปออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เลยทำการ ดูไว้ว่าชอบอันไหน คือได้ไม่คนที่ไม่ใส่ทองนะคะ ก็เลยแบบไม่มีทองนะคะ ก็เลยเป็นซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ แทนแทนแทน น่ารักเปล่า เป็นตุ้งติ้งแบบนี้ นี่ อันนี้คือเขาก็จะมีไซส์ของเขานะ แล้วแต่ขนาดของข้อมือแต่ละคนนะคะ ก็จะมีด้านหลังก็จะเป็นแบบ LV อย่างนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ลายโมโนแกรมอย่างนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอาจริงๆก็คือใส่แบบว่าลุยแบบไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ชิง สวยมากเลย ถูกใจมากนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นอีกชิ้นนึงที่ถูกใจนะคะ ชิ้นนี้ก็ ถ้าเป็นตัวเขาเรียกอะไร ตุ้งติ้งชามเหรอหรืออะไร อย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็จะมีหลายแบบ ก็ดูในเว็บไซต์ของ Louis Vuitton ได้เลยนะคะ คืออยู่ที่ช็อปพารากอนก็มีเยอะนะคะ ก็มีหลายแบบแล้วก็มีหลายไซส์ด้วยนะคะ นี่ของด้าข้อมือใหญ่ อ้วนไง นะคะ เดี๋ยวไปต่อที่ชิ้นต่อไปกันนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของรองเท้านะคะ ช่วงนี้รู้สึกแบบอยากจะมีรองเท้าแบรนด์เนมสักคู่ และชิ้นต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ใน หลุยส์วิตตองอยู่นะคะ กล่องใหญ่เลยตัวนี้เนี่ยคู่นี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าทำไมถึงซื้อรองเท้าผ้าใบรองเท้า ผ้าใบเนาะอ่ะเพราะว่า เราดูหลายแบรนด์ค่ะ เรา มีการทำ research มาว่าจะใช้แบรนด์ไหนดีว่าจะซื้อแบรนด์ไหนดีว่าเพราะว่าคือแต่ละคู่อะแบบราคาแบบโห คือราคาคือโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ
ก็มีการเลือกมาก็เลือกมาหลายแบรนด์ก็บาลองหนึ่งที่อยู่ในตัวเลือกของดานะ มีบาลองมีกุชชี่แล้วก็มีหลุยนะคะสามตัวเลือกที่อยู่ในหัวนะตอนแรก ก็มีการตัดแต่ละตัวตัด choice แต่ละ choice ก็
จริงๆเราไม่ได้ต้องการจะได้คู่นี้นะ คู่ที่เราอยากได้คือคู่นี้ค่ะ นี่ปิ้งนะคะ คู่นี้นี่โอเค มันจะขึ้นหรือเปล่ารูปปิ้งนะคะ คู่นี้ แต่ คู่นี้คือเขาที่ช็อปนะคะ SA บอกว่าน้องเอบอกว่าเขาเลิกผลิตแล้วค่ะคุณดาด้าก็เลยอ่ะโอเคตัดใจนะคะ ก็สุดท้ายมาดูเกมอนที่น้องต้าเหนิงใส่ตอน LV Cruise นะคะ ก็ไม่มีของ ก็เลยเหลือตัวนี้ที่มีของแล้วก็อีกคู่หนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งอ่ะเดด้าแปะรูปนะคะ ที่ใส่แบบวันนั้นที่ลอง เพราะว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่รองเท้านะคะ เขาจะไม่ได้มาทุกรุ่น แล้วไม่ได้มาทุกไซส์ มันจะมีแค่บางรุ่น บางไซส์ หรืออาจจะไม่มาแค่รุ่นรุ่นหนึ่งสองไซส์อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นความโชคดีที่ไซส์ 39 มันมีของทั้งสองรุ่นนี้ ก็เลยทำการเปรียบเทียบนะคะ สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเราที่สุดแล้ว
แทนแทนเดี๋ยวขอเปิดกล่องนะคะทุกคน ก็คือชึบปิ้ง
แทนแทนมาเรื่อง โอ้ก็ของก็จะแบบนี้ นะคะแบบนี้เลย นี่ ก็จะเป็นถุงผ้า2ถุงนะคะ อยู่ด้านใน นี่ และนี่ นี่นะคะ มี2ถุงนี้ นะคะ และด้านในก็คือแทนแทนแทน แช่งเห็นไหมคะนี่ ความเนี่ยคือถามเพื่อนส่งรูปให้เพื่อนดู คู่ไหนสวย แล้วทุกคนบอกว่าคู่นี้ คู่นี้ยังไงก็ต้องคู่นี้ โอเค คู่นี้ก็คู่นี้ แล้วเราก็ชอบด้วยไง นี่คู่นี้นะคะ นี่นะคะ เก๋มาก อันนี้คือ lv achlight นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัว ซีซั่นปีนี้เลย ที่มาประมาณช่วงปลายปีที่แล้วมั้ง เนี่ย ถามน้อง SA ว่ารุ่นนี้ใหม่อยู่ค่ะคุณดา ก็ เบอร์ 39 นะคะ ให้ดูดีไซน์ก่อน น้องย่ารู้สึกจะใส่เป็นสีชมพูอ่ะ อีกคู่หนึ่งสวย นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีด้านข้างก็จะเขียนเป็น LV อย่างเงี้ย ก็จะมีโลโก้ LV อย่างนี้นะคะ นี่ ความเชือก อีกคู่หนึ่งมันจะเป็นผ้าแบบตรงเนี้ย แล้วข้างหน้ามันเป็นแบบแบนๆหัวไม่ได้แหลม มันใส่ออกมาแล้วมันแบบเป็นทู่ๆไงไม่รู้มันไม่สวยอะ่ะ ก็เลยชอบอย่างเงี้ยนะคะ ชอบดีไซน์ของอวกาศเขามากนะคะนี่โอเค เดี๋ยวดาด้าลองใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ใส่ตรงเท้าแล้วแหละ ความเชือก แต่ทุกคนให้ดูมันหนัก มันก็ถือว่าหนักอยู่นะ แล้วมันด้วยความที่เป็นแขนเป็นหนัง แล้วด้วยความที่แบบเนี่ยมันก็แบบมีความแบบเป็นทรงอะแล้วด้านข้างคือแบบคือเบา มันอาจจะมีข้อเสียอยู่ นิดหน่อย แต่เราก็รับได้ เพราะว่าเราอยากสวย เราอยากเท่ นะคะ เนี่ยปัญหาคือตรงนี้นะคะ ที่รู้สึกว่ามันบีบ นี่นะคะ ตรงเนี้ย ด้วยความที่ดาด้าเป็นคนที่โทษนะ เนี่ย เท้าตรงเนี้ย คือมันนูนอะเข้าใจปะเนี่ยมันนูน แล้วทีนี้ตรงเนี้ยมันก็เลยบีบนะคะ แต่เท้ามันสวยไหมมันสวย เก๋ๆ เดี๋ยวให้ดูเต็มตัว ก็คืออย่างประมาณนี้ ได้เลย เห็นไหม ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เลิศมาก ถ่ายรูปแบบนี้ ดูเท้าเรียวขึ้นมาทันทีเห็นปะนี่ เพราะว่าเขาแบบมีความสูงอยู่ของเขานะคะ ก็เป็นคู่ที่แบบรู้สึกว่า ก็เก๋ดีนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาถึงกล่องสุดท้าย วันนี้ก็เป็นนี่เลยแทนแทนความพิเศษคือด้านนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหม Dior นะคะ ต้องบอกว่าซีซั่นเนี้ย Dior ทำกล่องมาได้แบบโหหรูหรามากนะคะหรูหรามากมากจริงๆเลยนะคะ ดูสิ ด้วยความที่มีโบ แล้วก็เนี่ย ชอบมากเลยมีดาวเนี่ยเห็นไหม คือสวยมากนะคะ ดูกันนะคะว่าคืออะไร ด้านในก็คือตัวนี้นะคะ นี่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไอ้ background ด้านหลังมันแบบมันวุบไปวุบมา คือเราใช้แอป Snow ในการถ่ายวิดีโอนะคะทุกคน เนื่องจาก รู้สึกว่าหน้าสวยในแอปนี้ก็เลยต้องใช้แอปนี้นะคะ ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ด้านหลังก็จะแบบเบลอๆสั่นๆหน่อยนะคะ ก็อย่าโฟกัสนะคะ แทนแทนแทน แทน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 มาปุ๊บ มีถุงผ้าให้หนึ่งนะคะ นี่ ก็จะเป็นถุงผ้า Dior นี้ นี่ ก็จะเป็น มีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ เพราะว่ามันรองเท้า2ข้างเนาะ ก็จะมีถุงผ้า2อัน แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะห่อมาเป็นกระดาษแบบนี้ นี่ก็คืออะไรเอ่ย ห่อแบบ ลายครบมากนะคะ แทนแทนนั่นก็คือนี่ค่ะ Dior D-Way High Heels นะคะ เป็น ตัวแคนวาสรองเท้าส้นสูงแคนวาสนะคะ ที่ เป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม ก็คู่นี้ก็ เขาจะฮิตกันเป็นแบบส้นแบนๆใช่ปะที่เป็นคล้ายๆ slipper ใช่ปะ นี่นะคะ แต่ด้วยความที่ด้าต้องใส่สูงๆไง เพราะว่าเราอ้วน เราแบบ สรีระเราไม่ได้แบบสวยงามเหมือนคนอื่นเขา นะคะ ก็ในกล่องก็จะมีเป็นรองเท้า แล้วก็มี
การ์ดนะคะนี่ การ์ดหนึ่งใบ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตึ้งคือ การ์ดแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวใบเสร็จเขาซึ่งแบบสวยมากทุกคนดูนี่ ปื๊ดด้านในปื๊ดกระดาษปื๊ด นี่นะคะปื๊ดดีมากเลย ก็
สูงประมาณน่าจะประมาณสัก4นิ้วปะ 1 2 3 4 สูงประมาณ4นิ้วนะคะนี่ นะคะ ดีไซน์เขาก็จะแบบ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีเป็นดาวอย่างนี้นะคะ นี่ด้าใส่เบอร์39นะ แต่ทุกคนประเด็นคือตรงเนี้ยค่อนข้างลื่นนะ ลื่นเลยแหละ ต่อให้เป็น Air Max อะไรเงี้ย ลื่นเหมือนกันนะคะ ก็ต้องแบบเวลาเดินต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้า เป็นแคนวาสนะคะ เป็นลาย สวยมาก ก็จริงคือสวย คือเราชอบนะคะ แชะ
ก็สำหรับคู่นี้นะคะ ก็ การซื้อก็ลำบาก ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งก็คือรองเท้าเขาไม่ได้มาทุกไซส์ แล้ว ผู้หญิงไซส์39 มันไม่ได้ตอบโจทย์ในการขายสินค้า พวกนี้เท่าไหร่จริงๆ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะ ส่วนมากเขาจะไซส์แบบ 37 36.5 37 37.5 อยู่แค่นี้ค่ะ 39 40 นี่คือ โอ้โห ก็คือจะไม่ค่อยเยอะละ จริงๆ อาร์ได้บอกเลยว่ามันไม่เยอะ คือแบบผู้หญิงส่วนมากเขาเท้าเล็กไง ไอ้นี่เท้าใหญ่เว้ย ก็ก่อนจะไปก็โทรถามช็อปก่อนนะคะว่า มีรองเท้าคู่นี้ไหมนะคะ เพราะว่าเราต้องลองก่อน ก็เขาบอกว่ามีเบอร์นี้พอดีเลย 39 ไอ้เราก็แบบลังเลว่าเท้าเรามัน 39 หรือ 40 วะ ก็เลยบอกว่าเอองั้นขอทำยังไงดี คือต้องโอนจองไว้ไหมคะหรือยังไง คือน้องพนักงานที่ช็อปก็เลยบอกว่า เป็นลงชื่อไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาลอง เพราะว่าจะต้องจองคิวลองให้ ไม่งั้นขายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีของหรือเปล่านะคะ ก็โอเค ลงคิว ลองไว้ วันที่ไปก็คือ SA ที่คุยกับเราคือเขาไม่ได้มาทำงานวันนั้นเขาหยุดวันหยุดเขา ก็ให้คนอื่นดูแลเราแทน แต่แบบช็อปของ Dior คือแบบคนก็เข้าไปแบบ อาจจะไม่เยอะเท่าหลุยแบบไม่ได้ต่อคิวอะไรกันขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ ลูกค้าคือเขาแบบเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นทำให้แบบเวลาเราซื้อคือด้วยความที่เราต้องรีบกลับมาด้วยแหละ เราก็เลยแบบรีบซื้อรีบเสร็จอะรีบแบบรีบลองรีบเสร็จ ก็ชอบอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็
ค่อนข้างที่จะ เมื่อยเท้านะ เพราะว่าเห็นไหมตรงเนี้ย มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เสริมส้นนะไม่ได้หนาอย่างเงี้ย ก็จะแบบเมื่อยเท้า คือใส่สวยๆได้ทุกคน แต่อย่าใส่จริงจัง โอเค เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ใส่นะคะ นี่ ชิง เป็นไง นี่ เป็นไงล่ะ สูงขึ้นมาทันทีนะคะ เดี๋ยวจะลองเดินดูนะ เห็นไหม มันก็จะมีความด้านหน้าเนี่ย คือมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าปวดเท้าหน่อยนะ นี่ ดูขายาวขึ้นมาทันทีเห็นไหม ค่ะสำหรับคลิป Unbox คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเราก็ได้พูดถึง detail ในการใช้งานที่เราชอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่มันรู้สึกว่ามันถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเรานะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีการพูดชื่อสินค้าหรืออะไรผิดหรือแนะนำอะไรผิดหรือพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ ยังไงก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ไปซื้อของในช็อปก็ตื่นเต้นนะคะ เอาจริงก็คือแบบก่อนไปซื้อเนี่ยคือทำ research เลยนะ ดู YouTube เลยนะว่าแบบเวลาเราไปซื้อของที่ช็อปเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างยังไง วางตัวยังไง หรือต้องถามอะไรยังไง เพราะว่ามันไม่เป็นการซื้อของในห้างทั่วไปนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือ1ก็คือเรื่องคิว ต้องรอคิว ต้องจนถึงSA ให้มาบริการเรา เราถึงแบบไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วแบบขอดูชิ้นนี้นะคะ ขอดูชิ้นนี้นะคะ อันนี้คือไม่ได้นะคะ ก็คือต้องมี SA แบบมาบริการ หรือถ้าเกิดว่าเป็นช็อปบางช็อปอย่าง Dior อย่างเงี้ย ก็คือได้เข้าไป คือเขาให้เข้าไปได้เลย แต่ด้านในคือแบบบางทีพนักงานคือ SA ก็แบบเดิน บริการลูกค้าอยู่ เพราะว่าลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่เราก็คือแบบเราก็นั่งก่อน แล้วเราก็มองก่อนนะคะ จนกระทั่งมี SA เดินผ่านมา หรือคนที่เราแบบถามว่าท่านนี้อยู่ไหม เราถึงบอกว่าขอดูชิ้นนี้ค่ะ อะไรเงี้ย ก็เขาก็บริการเร็วนะคะ ก็เอามาของให้ดูนะคะ ก็รู้สึกว่าการซื้อของในช็อปก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้เลือกหนึ่ง เราได้เลือก เราได้ลอง แล้วก็ SA พนักงานหรือใครก็ตามนะคะ เขาบริการเราดีจริงๆ บางทีเราฟังมาเราอาจจะแบบคิดว่าเป็น feel นั้น แต่มันจริงๆมันไม่ใช่นะคะ เรารู้สึกว่าแบบเราชอบ แล้วเราก็ จะซื้อที่ช็อปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าน้อง SA ที่ดูแลนะคะ ทั้งหลุยส์วิตตองเนี่ยคือดูแลดีมาก น่ารักมากนะคะ ก็อันนี้คืออันที่ส่งจากเพื่อนเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้น้ำหอมที่พูดมานะคะ ก็คือได้6ชิ้นนี้นะคะ นี่แทนแทนแทน นี่นะคะ วิ่ง ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ก็นานๆทีนี่คือแบบไม่ได้ช้อปปิ้งมา น่าจะร่วมๆเกือบ2 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่ขนาดนี้ให้ตัวเองเลยนะคะ ก็ วาเลนไทน์แล้วก็เป็นแบบของขวัญให้ตัวเองนะเนาะก็เอาตรงคืออยากได้แหละอยากได้ก็เก็บก็เก็บก็เก็บเก็บไว้แล้วก็ซื้อทีเดียวนะคะ ก็โอเคก็ชอบมากนะคะ ตัวนี้ก็ชอบ โอเคละเอียดเรื่องราคาหรือสินค้าที่หน้าเว็บไซต์หลุยส์วิตตองได้เลยนะคะ บ๊ายบาย